พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่15ตอนสู่ผืน แผ่นดิน ใหม่ ลมฤดูหนาวทั้งหนักหน่วงทั้งรุนแรง จนเกิดละรอกปั่นป่วนคลื่นขนาดใหญ่สาดซัดใส่หัวเรือ จนเกิดเป็นฟองฟูฝอยท้องฟ้ามืดคลึ้มราวตะกั่วน้ำทะเลเปลี่ยนเป็นขุ่นมัวกว่าเดิมไม่เป็นสีฟ้าครามอีกทั้งส่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นพุ่งพล่านปั่นป่วนตลอดเวลาคลื่นลูกแล้วลูกเล่าสาดซัดมาเรือรบถูกกระแทกกระทันจนบังเกิดเสียงจิกจิกตลอดเวลาบนเรือมีคนรายงานว่า ไต่เท้าเชียนฮู้นายทหารยศเชียนฮู้พวกเราพบเศษชิ้นส่วนของเรือรีบช้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็วร่างแหปากหนึ่งช้อนเศษไม้กองหนึ่ง ยกขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือ นายทหารยศเชียนฮู้นั้นก้มกายลง แก้ร่างแหออกตรวจสอบเศษไม้ทีละชิ้นชั่วครู่จึงกล่าวเสียงละห้อยว่า เศษไม้กระดานเรือเหล่านี้แสดงว่าเป็นวัสดุไม้ของเรือรบสังกัดทัพเรือต้าหมิงเราไพร่พลที่ด้านข้างผู้หนึ่งถามอย่างระมัดระวังว่าไต่เท้าเป็นไปได้หรือไม่ว่า ทหารยศเชียนฮู้ผู้นั้นดูว่า อย่าได้กล่าวเหลวไหลมันเพียงยืดกายขึ้นไพร่พลบนหอสังเกตการร้องบอกว่าไต่เท้าไต่เท้าเชียนฮู้ที่เบื้องหน้ามีเรือรบสามลำ นายทหารยศเชียนฮู้นั้นเลื่อนมือแตะด้ามดาบที่ข้างเอวถามขึ้นว่าเป็นผู้ใดสอบถามศักฐานะพวกมันดู ที่หัวเรือส่งสัญญาณธงออกไปชั่วครู่ให้หลังมีคนรายงานว่า เรียนใต้เท้าเป็นคนของทัพเรือหังโจ นายทหารยศเชียนฮู้นั้นออกคำสั่งว่าแล่นเรือเข้าเทียบใกล้ ชั่วครู่ให้หลังเรือรบของทั้งสองฝ่ายเทียบใกล้กันบนเรือด้านตรงข้ามมีผู้บัญชาการผู้หนึ่งยกมือโอบเป็นรูปวงกลมร้องถามว่าเป็นพี่น้องทัพเรือเหลียวตงกระมังพบเห็นอันใดหรือไม่พวกเราเพียงพบเห็นชิ้นส่วนของเรือพี่น้องทัพเรือหังโจพบเห็นอันใด พวกเรา งมศพขึ้นมาหลายศพ ตอนนี้ยังหาคนที่มาจำแนกไม่ได้ ไม่ทราบว่าเป็นคนบนเรือของกัวกงหรือไม่ ทั้งสองแลกเปลี่ยนข่าวสารคราหนึ่ง นายทหารยศเชียนฮู้นั้นทอดถอนใจเหลียวหน้าไปทางตะวันออกพึมพำไปว่า ประเทศญี่ปุ่นก็รับราชโองการให้ออกทะเลไปค้นหา หวังว่าทางด้านนั้น คงมีผลลัพธ์อันใด ไพร่พลที่ด้านข้างกล่าวว่ากวากงมีความสามารถถึงเพียงนั้นต้องไม่ตายแน่นอน นายทหารยศเชียนฮู้นั้นมีหน้าตาหม่นหมองกล่าวเบาๆว่า หวังว่าเป็นเช่นนั้น ขบวนเรือที่ขึ้นเหนือของต้าหมิงเผชิญมรสุมบริเวณช่องแคบญี่ปุ่น ซ้ำรอยของทัพมองโกที่บุกประเทศญี่ปุ่นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ข่าวคราวแพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว หลิวอี้เจียพอทราบข่าว ถึงกับร้อนรุ่มใจแทบคลุ้มคลั่ง เที่ยวสอบถามข่าวคราว พอทราบว่าเสี่ยสินหายสาบสูญ ไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไร ถึงกับร่ำไห้ออกมา หลังจากนั้นมันดื่มสุราราดรถทุกข์ดื่มติดต่อกัน3 วัน หลิวเจิ้งฟูผู้ดูแลหน่วยแซ่หลิวที่สุภาพเรียบร้อยกลับกลายเป็นปีศาจสุราตาแดงก่ำขู่ขวัญจนเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้มันแม้สักคนเดียว วิกาลคล้อยดึกหลิวอี้เจียยังคงกรอกสุราเข้าปาก มันคลี่ม้วนภาพราชองครักษ์กรมความมั่นคงแผ่นดินตามเสด็จที่เสี่ยสินมอบให้ออกมา ดูไปดูไปน้ำตาต้องหยดหยาดลงบนภาพวาด ที่ผ่านมามันไม่กล้าคลี่ภาพวาดนี้ออก นี่แม้เป็นของที่ระลึกที่ฝูกวากงหยางซวีมอบต่อมัน แต่ว่ามันกลัวสะกิดให้นึกถึงหลอเคอเต๋อแต่ตอนนี้ ม้วนภาพคลี่ออกแล้วหลิวอี้เจียยื่นมือที่สั่นระริก ออกควานหาสุราเนื่องด้วยถือถ้วยไม่มั่นสุราทั้งถ้วยล้วนสาดใส่ภาพวาดแต่แล้วมันคล้ายพบเห็นอันใด ต้องถือส่วนปลายทั้งสองของภาพวาด พินิจพิเคราะห์ดูจากนั้นยกขึ้นส่องดูกับแสงโคมบนโต๊ะจากนั้นเลื่อนมือลูบคลำมุมภาพดู เสียงเชี่ยเบาๆมุมหนึ่งของกระดาษเผยออกมา หลอเคิดเต๋อกับเสี่ยสินล้วนถ่ายทอดเคล็ดวิชาแก่มันมากมาย ยามนี้หลิวอี้เจียเกิดความสงสัยกลวิธีนี้ไหนเลยตบตามันได้ หลิวอี้เจียเมื่อมองภาพวาดเป็นเวลานานค่อยยื่นมือออกเลิกภาพวาดขึ้นมันเกิดความหวาดหวั่นอยู่บ้างเนื่องเพราะมันฉุกคิดอันใดได้แล้วสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ชั้นในของภาพวาดปรากฏแก่สายตาหลิวอี้เจียใช้นิ้วมือคีบแพรเบาบางราวปีกจักจั่น พับซ้อนสามชั้นออกมาคลี่ออกอย่างช้าๆ คำอธิบายที่ละเอียดถี่ยิบฉบับหนึ่งก็ผ่านเข้าสู่คลองจักษุหลิวอี้เจียอ่านคำอธิบายสีหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลายตลอดเวลาขุนนางคุณูปการเมื่อครั้งเปิดยุทธการสยบเพศภัยล้วนไม่มีชีวิตอยู่ขอกงทั้งหก เหลือเพียงคนเดียว ทั้งยังเกี่ยวดองกับญาติกับฮ่องเต้มีอิทธิพลในแวดวงทหารกับราชสำนัก ภาพวาดนี้เป็นใต้เท้าหลอมอบให้กับเราก่อนตาย ตอนนี้ขอมอบแก่ท่าน คลาครั้งนี้กลับสู่มาตุภูมิสมควรแขวนดาบอยู่สุขสบายแล้ว ทุกถ้อยคำที่เสี่ยสินกล่าว กับมัน ดังขึ้นที่ริมโสตหลิวอี้เจียพลันเข้าใจกระจ่างแล้วพี่ใหญ่ยังไม่ตายพี่ใหญ่ยังไม่ตาย <laughs> พี่ใหญ่ยังไม่ตายพี่ใหญ่เหตุใดท่านไม่ชักชวนข้าพเจ้าไปเหตุใดไม่ชักชวนข้าพเจ้าไป <laughs> ภายในห้องมันเกิดเสียงหัวร่อดังขึ้นจากนั้นกลายเป็นเสียงร่ำไห้นายทหารยศเซี่ยวเว่ยกรมความมั่นคงแผ่นดินที่เฝ้าอยู่ที่เชิงระเบียงสองคนหันมาสบตากันวูบพากันสั่นศีรษะครุ่นคิดขึ้น ใต้เท้ากับกัวกงมีความผูกพันลึกล้ำ ได้รับความเศร้าโศกเสียใจกลับกลายเป็นสติเลอะเลือนแล้ว <sighs> หลิวอี้เจียยังรำพึงรำพันว่าเหตุใดไม่ชักชวนข้าพเจ้าไป ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าพิสมัยตำแหน่งนี้หรือ ท่านทราบหรือไม่ความสุขที่สุดในชีวิตข้าพเจ้าคือได้อยู่ข้างกายท่านท่านไม่อยู่ที่นี้ข้าพเจ้ารับตำแหน่งสูงเพียงไหนยังมีความหวังอันใดกล่าวพลางก็ยื่นผ้าแพรที่เขียนด้วยข้อความไปยังเปลวเทียนในดวงโคมอย่างรวดเร็วผ้าแพรผืนนั้นกลับกลายเป็นเปลวไฟกลุ่มหนึ่งสะท้อนภาพในดวงตาของหลิวอี้เจียทั้งยังลวกทำร้ายอวัยวะภายในของมัน บนผิวทะเลอันมืดคลึมเรือใหญ่ร้อยกว่าลำอาศัยแรงลมแล่นผ่านฟองคลื่นออกไป น่านน้ำแถบนี้มีเกาะแก่งมากมายลูกเรือทั้งหลายหวั่นวิตกว่าจะชนถูกหินโสโครกจึงบังคับเรือด้วยความระมัดระวังบนเรือบัญชาการครอบครัวของเสี่ยศิลบางคนพักผ่อนในห้องท้องเรือ ของตนเองบางคนนั่งจับกลุ่มสนทนากันในห้องโถงท้องเรือหยางไหวเอี่ยนนำพี่น้องหลายคนถูไถกับพื้นห้องท้องเรือเสี่ยสินเดินออกจากห้องท้องเรือด้านหลังยังลืมตางัวเงียคล้ายเพิ่งตื่นนอนหยางไหวเอี่ยนพอพบเห็นบิดาก็คลืบคลานขึ้นมาโผล่เข้าหาร้องว่าแต่แต่หมายถึงคำเรียกบิดาพวกเราจะไปที่ใดเสี่ยสินก้มเอวลงอุ้มมันขึ้นมา กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าไปยังที่ซึ่งเจ้าไม่เคยไปมาก่อน สนุกสนานน่าเล่นยิ่งต้องการไปหรือไม่หยางไหวเอี่ยนพอฟังว่าสนุกสนานน่าเล่นต้องปรบมือโห่ร้อง แล้วบอกว่าต้องการต้องการตลอดทั้งวันจับเจ้าอยู่กับบ้านไร้รสชาติเสี่ยสินตีก้นของมัน วางร่างมันลงกล่าวขึ้นว่า นำพี่น้องไปวิ่งเล่น จากนั้นจึงได้หันไปถามซูอิงว่าเป็นอย่างไรเรือทั้งหลายยังสงบเรียบร้อยกระมังเผิงจือฉีชิงกล่าวขึ้นว่านับตั้งแต่วันแรกที่ข้าคนคัดค้านก่อความวุ่นวายโยนซากศพลงทะเลไป ก็ไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้านอีกอาจบางทียังมีคนไม่ยินยอมแต่ว่าพวกมันไม่อาจพลิกฟ้าได้ เสี่ยสินผงกศีรษะกล่าวถามเสี่ยหวีเฟยว่าใช่แล้วลี่จิงหลงเป็นอย่างไรมันยังอดอาหารหรือไม่ ถังไส้เอ๋อหัวร่อฮิฮะ ชิงกล่าวขึ้นว่า ตอนนี้มันกำลังรับประทานอาหาร เสี่ยสินต้องทอดถอนใจยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ท่านพี่ผู้นี้ยังคงเป็นตัววิเศษตนหนึ่ง พวกท่าน นั่งพักผ่อนเถอะเราจะออกไปดูที่หัวเรือ ฉีหมิงเอ๋อรีบหยิบฉวยเสื้อคลุมตัวหนึ่ง คลี่คลุมให้กับมันกำชับว่าที่หัวเรือลมแรง ท่านเพิ่งตื่นนอน ระวังจะถูกความเย็นแทรกซึม เสี่ยสินรับคำดังอืมแตะสัมผัสมือของภรรยาที่รัก จากนั้นเปิดประตูห้องท้องเรือเดินออกไป พอออกจากห้องท้องเรือก็เผชิญลมหนาวเยือกตัดกับห้องท้องเรือ อันอบอุ่นดุจฤดูใบไม้ผลิ ที่หัวเรือลมหนาวเย็นเยือก เจ้าหน้าที่ประจำเรือบังคับเรืออย่างจดจ่อ หลังจากผ่านการเคี่ยวกรำบนเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมทวีปโอยายุโรปกับเอเชียลูกเรือทั้งหลายหาใส่ใจกับคลื่นลมเหล่านี้ไม่พวกมันเพียงให้ความสนใจกับหินโสโครกใต้น้ำเรือเล็กก็นำหน้าสุดคอยชักนำพวกมันไปเสี่ยสินหยุดยืนที่หัวเรือ เกาะราวลูกกงกวาดตามองรอบข้างรอบเรือใหญ่ลำเลียงมีเรือใหญ่น้อยร้อยกว่าลำแล่นฝ่าเกลียวคลื่นมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่มันกำหนดไว้เป็นที่ตระการตายิ่งเสี่ยสินระบายลมจากปากคำหนึ่งเดี๋ยวมองทิศทางเมื่อขามาด้วยความอาลัยอาวรณ์อยู่บ้างที่นั้นเป็นน้ำจรดขอบฟ้าไม่เห็นแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่แรกเคยมีคนบอกว่าการล่มสลายของต้าหมิงเกิดจากชะตากรรมเนื่องเพราะนับตั้งแต่รัชกาลเจียจิ้งราชวงศ์หมิงจนถึงปีที่35ในรัชกาลเฉียนหลงราชวงศ์เมนจูซึ่งประมาณคริสตศักราช1522ถึงคริสตศักราช1771อุณหภูมิทั่วโลกลดฮวบลงเข้าสู่ยุคเสี่ยวปิงเหอซึ่งหมายถึงยุคน้ำแข็งขนาดเล็กเป็นเหตุให้ผลผลิตทางอาหารของต้าหมิงลดลงอย่างมากมาย หลังภัยพิบัติชาวนาลุกฮือขึ้น ต่อจากนั้นมณฑลทางเหนือหลายแห่งเกิดกาฬโรคนำไปสู่การล่มสลายของต้าหมิง เสี่ยสินไม่เห็นด้วยถึงแม้ว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยแห่งการล่มสลายของต้าหมิงแต่มิใช่เหตุปัจจัยเพียงหนึ่งเดียวยุคเสี่ยวปิงเหอไม่ได้เกิดขึ้นกับต้าหมิงเพียงประเทศเดียว หากแต่ครอบคลุมทั่วทั้งโลก แต่ประเทศที่ได้รับผลกระทบจนนำไปสู่การล่มสลายมีใครบ้างเหตุใดราชวงศ์ลีแห่งโชซอนไม่ได้ล่มสลายเหตุใดโชกุนโทกุงาวะแห่งญี่ปุ่นไม่ได้ล่มสลายเหตุใดราชวงศ์ม่อวอเออโมกุล แห่งอินตู้อินเดีย ยังรุ่งเรืองเหตุใดราชวงศ์ออซือมานออตโตมันแห่งถูเอ๋อฉีตุรกีกับราชวงศ์ซาฟาเว่ยเยี่ยหรือซาฟาริสแห่งเปอร์ซือหรือเปอร์เซียยังยั่งยืนยาวเหตุใดเอ๋อกัวประเทศรัสเซียนับวันแต่กล้าแข็งขึ้นเหตุใดอิงกัวฝ่ากัวอังกฤษฝรั่งเศสยังคงอยู่รอดปลอดภัยไม่ว่าด้านการเมืองเศรษฐกิจการทหารวัฒนธรรมเหตุปัจจัยภายนอกเหตุปัจจัยภายในเงื่อนไขที่นับไม่ถ้วนล้วนประดังเข้ามาความขัดแย้งที่ปะทุขึ้น จึงเป็นสาเหตุแห่งการล่มสลายแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปมากมายแล้ว มันเปลี่ยนเป็นเข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นสภาพอันอเนจอนาถที่สมควรเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ตัวเร่งอันมากมายหลายหลากล้วนดับสูญสิ้นไปเสี่ยสินเชื่อว่าประเทศนี้ยังยืนยาวกว่าเดิม หลายพันปีมานี้ มันยืนอยู่แถวหน้าของโลก ตอนนี้ยังยืนอยู่แถวหน้าของโลก สำหรับในอนาคต ถึงแม้ราชวงศ์นี้ไม่คงอยู่และว่าขณะที่ทั่วโลกรุดหน้าราวติดปีก แต่เนื่องจากการปิดประเทศจนพลาดโอกาสอันดีงาม ถูกทั่วโลกทอดทิ้งล้าหลัง แต่ว่าชนชาติฮั่น ยังคงยืนอยู่แถวหน้าของโลก เสี่ยสินเชื่อว่าต้าหมิงในอนาคตไม่ได้เป็นเช่นเดียวกับที่มันล่วงรู้ ที่นี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และเต็มไปด้วยความหวังทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นล้วนเป็นเรื่องราวที่มันไม่เคยอ่านพบมาก่อน ลมหนาวพัดกระโชกโชยพัดเสื้อผ้าของมันขึ้น เสี่ยสินเหลียวมองมาตุภูมิถิ่นเกิดอีกครั้ง จากนั้นหันไปยังทิศทางที่เรือใหญ่กำลังมุ่งหน้าไป มีคนเห็นว่าทางทิศตะวันออกของทะเลญี่ปุ่นเป็นท้องทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เสี่ยสินทราบดีว่ามิใช่ ที่เบื้องหน้ามิใช่ท้องทะเลที่ไม่มีวันสิ้นสุดหากเป็นผืนดินอันกว้างไพศาลและอุดมสมบูรณ์หากนับจากต้าหมิงที่นั้นยังอยู่ไกลกว่าโอโจทวีปยุโรปที่พวกมันแล่นเรือไปยังอยู่ใกล้กว่าปอซือวานอ่าวเปอร์เซียที่พวกมันเคยไปถึงกับใกล้กว่าจากเมืองจินหลิงแล่นเรือถึงม่านลาเจียมาลากาที่นั้นคืออาลาซือเจียหรือ阿拉斯กาใช่แล้วตอนนี้ยังไม่เรียกว่าอาลาซือเจียหลังจากนี้สมควรไม่ใช่ชื่อนี้เสี่ยสินยังไม่ตั้งชื่อให้กับที่นั้นอาจบางทีเรื่องนี้ยังคงมอบหมายให้แก่ผู้คงแก่เรียนเช่นเจียจิ้นคิดอ่านแทนนึกถึงตอนนี้เสี่ยสินต้องยิ้มออกมาในพระตำหนักเฉียนชิงกงเมืองเป่ยจิงหยงเล่อฮ่องเต้เอนพระวรกายบนข้างที่บรรทม ใต้ข้างที่บรรทมก่อไฟลุกโชนที่พับเพลาของพระองค์ยังคลุมพรมขนอูฐผืนหนึ่งที่เบื้องหน้ายังจัดตั้งไฟกระถางหนึ่งแต่พระบาททั้งสองยังคงปวดเมื่อยเสียดกระดูกผู้บัญชาการทหารเรือเทียนศิลเจียงเอียนกราบทูลว่าการค้นหาพวกมันไม่มีความคืบหน้าอันใดหยงเล่อฮ่องเต้พอสดับจนจบความทรงนิ่งเงียบงันเนิ่นนานค่อยโบกพระหัตถ์คลาหนึ่งเจียงเอียนจึงรีบน้อมกายล่าถอยไปหยงเล่อฮ่องเต้ทรงหยิบหนังสือกราบทูลลับสองฉบับขึ้นมา ใช้พระหัตถ์ที่เหี่ยวย่นลูบคลำเบาๆ นั่นเป็นหนังสือกราบทูลของมู่เอินค่ายตงฉาง กับไส้หาจื้อแห่งกรมความมั่นคงแผ่นดินเกี่ยวกับการค้นหาร่องรอยของฝูกัวกง พระนัดดาจูต้านจีเห็นพระองค์มีพระพักตร์ไม่ยินดี จึงรีบกล่าวว่า อุบัติเหตุของฝูกัวกงถือเป็นเจตนารมณ์ของฟ้าหวงแย่แย่พระอัยกายังคงคำนึงถึงชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญอย่าได้ทรมานร่างกายตัวเองไปแล้วยงเล่อฮ่องเต้ทอดพระเนตรพระนัดดาอย่างลึกซึ้งทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อย จากนั้นโยนหนังสือกราบทูลลับทั้งสองฉบับลงไปในกระถางไฟรับสั่งว่าในโลกไม่มีงานเลี้ยงที่ไม่เลิกราอยู่แล้วหนังสือกราบทูลลุกไหม้ในกระถางไฟหยงเล่อฮ่องเต้ล้มพระวรกายลงนอนอย่างยากลำบาก หันพระขนอง ให้กับกระถางไฟ จูต้านจีรีบเข้ามาคลุมบรรทมให้หยงเล่อฮ่องเต้ตรัสพึมพำว่าที่ผ่านมา ข้าชมชอบฤดูหนาวทางเหนือ แต่ตอนนี้กระทั่งฤดูหนาวทางเหนือ ก็ยากทนทานได้ ข้าชราแล้ว ชราจริงๆ จูต้านจีเรียกหาหวงแย่แย่พระอัยกาหยงเล่อฮ่องเต้หารับสั่งอันใดไม่เพียงใช้คลุมบรรทมห่อหุ้มพระวรกายเอาไว้พริบตานี้พระองค์หาได้แตกต่างกับผู้สูงอายุที่ร่างกายอ่อนแอ กลัวความเหน็บหนาว ไม่